สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาเที่ยว เขื่อนคลองดินแดงนะครับ ที่นี่ก็คืออำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช มาจังหวะน้ำแห้งพอดีเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเยอะมากครับ คนในละแวก ใกล้เคียงส่วนใหญ่จะมา ถ่ายรูปแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันตรงบริเวณนี้นะครับ บางคนก็เอา มีโต๊ะมีอะไรมาแล้วก็มานั่งทำเป็นเหมือนแคมปิ้งครับ นั่งปิ้งย่างกันนั่งเปิดเพลงฟังกันครับสงสัย อาจจะมีมาหลาย มากันหลายที่มาจาก บางคนก็อาจจะมาจากภูเก็ตมาจากสุราษฎร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆวันนี้ฝนก็ไม่มีครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก เนี่ยครับผมก็จะพา ให้ดูโดยโดยรอบนะครับเดี๋ยวผมมากับลูก ไม่ได้มานานแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมา มาเมื่อประมาณเมื่อปีที่แล้วครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็พอดีครับ ฝนไม่ตกมีดวงอาทิตย์โดนเมฆบังครับ แสงก็สวยกำลังดีครับ วันนี้ก็ถือว่าเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยครับ แสงสวยครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับลองดูนะครับ นะครับ ใครที่ ผ่านมาแถวนครศรีธรรมราชนะครับ มาแถวอำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรง บริเวณนี้นะครับ ควรจะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ครับพักผ่อนหย่อนใจมานั่ง หาอะไรมากินกันด้วยนะครับ ที่นี่ตรงบริเวณนี้ไม่มีอะไรขายต้องซื้อมาจากในตัวอำเภอนะครับ ผมก็มานั่งได้พักหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยว ก็จะกลับแล้ว ก็โชคดีนะครับ ฝนไม่มีวันนี้ เนี่ยครับ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ไหนขอมือหน่อย ขอมือหน่อยแล้ว โอเคนะครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจมาถ่ายรูป บรรยากาศบริเวณตรงนี้จะสวยคล้ายๆ เขาบอกคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์ ครับก้อนหินก็จะมีก้อนหินเล็กใหญ่เรียงรายกันไปตรงนี้เป็นธรรมชาติเลยครับสวยงามมาก โอเคขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามี ที่เที่ยวใหม่ๆเดี๋ยวผมค่อยพามาชมอีกนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆที่มา ดูคลิปจนจบแล้วก็มาติดตามกันขอบคุณมากครับผม